ไหนกินข้าวกับอะไร
กินข้าวกับผัก
หืม
กินข้าวกับผักกาดดอง
ไหนเขาเรียกว่าอะไร
กินจุงไข่
อืม
แล้วก็ ปู กระดองปู อยาก
ไม่ใช่อันนี้เขาเรียกว่าปูจ๋า
ได้
โอ้ อ่ะ เพื่อนเพื่อนท่านผู้ชม <coughs> พามาดู เมนูของผม เป็นเมนูคั่วกลิ้งเนาะ เห็นไหมเห็นไหมคั่วกลิ้ง
ขโมยขโมย ขโมย
คั่วกลิ้งคั่วกลิ้ง
มันเผ็ดนะ
นี่ อืม อืม
เผ็ดแซ่บ
อืม เมนูคั่วกลิ้ง อันนี้ <coughs> เป็นไง
แซ่บ
คือ กว่าจะเสร็จเมนูนี้เนี่ย บอกเพื่อนๆว่าผมเนี่ยเดินรอบบ้านเลยเนาะ เดินรอบบ้านเนี่ยมันไปทำอะไรบ้าง ไป หามะเขือพวง ไป เอาข่าไปเอาตะไคร้ ไปเอาใบมะกรูดอ่อนๆไม่ได้ทำให้ดู ไม่ได้ทำให้ดู นะแล้วก็ไปเอากระเพรา นะ ตะไคร้ใบกระเพรา ใบมะกรูด ข่า แล้วก็ อะไรอย่าง กระเทียมมีอยู่ในบ้านแล้วเนาะ เมนูของเราที่เนี่ย อาจจะไม่เหมือนหรือแตกต่างหรือเหมือนผมไม่แน่ใจว่าของคนอื่นเป็นยังไง นะ ก็ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะ แล้วก็กระเทียมเนี่ยจะซอย นะแล้วก็มาผัด กับ เครื่องแกงคั่วกลิ้ง แล้วก็มี กระเทียมด้วยแล้วก็สุดท้ายพอใกล้จะขึ้น ก็มี กะเพรา ลงมาคั่ว นะตอนนี้ใส่ มะเขือพวงไปด้วย เพื่อนๆครับ บอกเลยว่า บอกเลยว่า <coughs> มันอร่อย อร่อยแบบอร่อยอร่อย
แต่เผ็ดเผ็ด
แน่นอน เรากินคั่วกลิ้งมันก็ต้องเผ็ดเนาะ นะเผ็ดไหมเผ็ด
แล้วเราก็เลยต้องกินกับของ
ต้องเผ็ด
เราก็เลยต้องมีเครื่องดับความเผ็ด
มันต้องเผ็ด นี่มาดู
แต่อร่อยแต่ต้องกินทีละนิด
<coughs> แล้วก็ มีไข่เจียวหรือไข่ดาวหรือปลาทอดอันเนี้ยพวกนี้มันก็ต้อง ไปด้วยกันเนาะเพื่อนๆ ขออภัยที่ผม ทำให้ อาจจะดู ติดขัดนิดหน่อยอ่ะ ไม่เป็นไรให้เพื่อนๆได้เห็น อ่ะโทษแมลง ตามเพื่อนๆให้เห็นว่าบรรยากาศที่นั่งกินกันอยู่เนี่ย มันยังไง คือ อยากจะบอกว่าการที่เราจะสร้างความสุขเนี่ยนะเพื่อนๆเราจะสร้างความสุข ให้กับตัวเราเองได้เนี่ยเราก็จำเป็นจะต้อง เป็นคนที่สามารถทำอะไรอะไรหรือคิดทำอะไรอะไรได้ด้วยตนเองเนี่ยไม่ต้องพึ่งพาคนอื่น นั้นถ้าเรามัวแต่พึ่งพาคนอื่นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็ มันก็จะทำให้ เราไม่สามารถ เดินหน้าต่อไป ได้นะแค่มีอุปสรรคเล็กๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ต้องอาศัยคนอื่นเหมือน นายก เศรษฐา ไป UN แล้วก็ให้สัมภาษณ์ ว่า บางสิ่งบางอย่างหรือสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย หมายความว่าประมาณว่าไม่มั่นใจในการทำงาน จะต้องเหมือนกับว่าต้องปรึกษา ท่านนายกทักษิณ ก่อน แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้คิดมาก่อน
มันหนุนเชิดอยู่แล้ว
คือไม่ได้วางแผนมาก่อนวางแผนตื้นๆนะ การวางแผนตื้นๆเนี่ย ก็ทำให้อะไร ทำให้ไม่สามารถแก้ปัญหาให้ประชาชนได้ เพราะว่าคนรวยหลายคนเนี่ย ไม่เคยรู้ว่า ชีวิตของคนจนมันอยู่ยังไงหรือประชากรทั่วไปมันอยู่ยังไง แต่รู้ว่าชีวิตของคนรวยหรือว่าตัวเองเนี่ยถ้าจะทำให้ เศรษฐกิจของคนรวยเนี่ยมันโตขึ้นต้องทำอะไรบ้าง นะ เรื่องตลาดหุ้นเรื่อง การเงินเรื่องอะไรต่างๆแต่ว่าสำหรับคนจนแล้วเนี่ยมันเรื่องของการ ไหลเวียนของเงินการเข้าถึงเงิน ถึงอาชีพนะการหมุนเวียนของเงินนะ แล้วก็ ความสะดวก รวดเร็วแล้วก็เรื่องสวัสดิการเรื่องการรักษาพยาบาลเนี่ย ก็ต้องให้เร็วนะยิ่งตอนนี้เนี่ย หลายคนเนี่ย อ่อนล้าแล้วก็เจ็บปวด เจ็บปวดกับอะไร กับภัยพิบัติที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าโควิดไม่ว่าน้ำท่วม ไม่ว่าภัยแล้งต่างๆเนี่ย รัฐบาลก็มองไม่เห็น
รัฐบาลประยุทธ์ยิ่งไม่ช่วยเหลือ
แล้วก็ การกอบกู้ เศรษฐกิจของประเทศเนี่ยมันไม่ได้ทำแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะ ถ้าไม่ได้ เปลี่ยนแปลงเรื่องโครงสร้าง อำนาจบางอำนาจเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเนี่ยเห็นไหม ประกาศว่าจะลด
น้ำมัน
น้ำมัน ราคาน้ำมัน แล้วไงล่ะ เมื่อ2 วันหรือวันที่แล้วเนี่ย
เมื่อวาน
เมื่อวาน
รัสเซีย
รัสเซียประกาศ ไม่ส่งออกน้ำมัน
เดี๋ยวประเทศไทยก็
ทุกประเภท
ไม่ใช่ดีเซลกับ
ทำให้ราคาน้ำมันในตลาดโลกพุ่ง
เบนซิน ดีเซลเบนซิน
สูงขึ้น แล้วไงล่ะ สิ่งที่
ประเทศไทย
ประชาชนฝันไว้
คนจะแห้ว
แล้วที่เลือกไว้ก็
แห้วอีก
ไม่ได้มานะ แต่ว่า มองในแง่ดีก็คือก็ดีกว่า อะไร ตาลุงนั่นน่ะ
ตะลุงเล
ตาลุงนั่นน่ะ ก็กินไปบ่นไปเพื่อนๆแมลงวัน ยังไม่ตายเลยตอมแล้ว อะไรนักหนา ก็แน่นอนที่สุด ประชาชนทั่วไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้น ถ้า รัฐบาล ไม่สามารถตอบสนองประชาชนได้ นะในเรื่องต่างๆแล้วก็ทันท่วงทีเนี่ย มันทำให้ ตลาด ของ ชาวบ้านเนี่ยมันซบเซา ก็วันหลังจะพูดถึงเงิน 10,000 บาทเนี่ยเงิน 10,000 บาทเนี่ยให้ชาวบ้านจริงหรือไม่ ก็วันนี้พูดว่าไม่จริงให้เจ้าสัว เพราะว่า เงิน1 บาท
เงินไม่ได้
เป็นเงินดิจิตอลนะ
มาใช้ให้กับชาวบ้าน
แล้ว อันนี้มันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังที่น่ากลัว
ซื้อของกับกาชาด
ในอนาคต ถ้ามันเกิดขึ้นจริงแล้วมันอยู่ยาวๆเนี่ย ทำให้เงินในกระเป๋าเราเนี่ยมันไม่เป็นเงินในกระเป๋าเราเป็นเงินที่ลอยอยู่ในอากาศและใครก็ตามเนี่ยคือเขาเรียกว่ารัฐบาลสามารถล่วงรู้หมดนะ แล้วก็สามารถเข้ามาปิดกั้นการใช้เงินเราหรือว่า เข้ามา ปิดโซน ไม่ให้เราเดินทางไปโน่นไปนี่ เป็นการควบคุมเรา เพราะอะไรเพราะแค่ บล็อกเงินว่าไม่ให้ใช้จ่ายนอกพื้นที่เราก็ไปไหนไม่ได้แล้ว อันนี้มันมีรายละเอียดเยอะอันนี้คุยกันสนุกสนุกนะเปิดมุมมองให้เพื่อนๆได้เห็น
แต่ไม่สนุกนะจ๊ะ
แต่ว่าใช่ในชีวิตจริงมันจะไม่สนุกเพราะว่าถ้าแผนการของรัฐ ของใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยมัน <coughs> ทำแล้ว
ตอนนี้ไม่ได้ทำเพื่อประชาชน
ก่ อให้เกิด
ทำเพื่อ
ความสำเร็จขึ้นมาแต่ความสำเร็จนั้นมันไม่ใช่เพื่อประชาชนเนี่ยมันก็จะทำให้ เขาเรียกว่าความเป็นอยู่ของประชาชนยิ่งแย่ไปแล้วก็ ยิ่งติดขัดและโหดร้ายขึ้นแล้วก็ติดกับ สังคมเรื่องอะไร เรื่องการ รีดไถเรื่องต่างๆมากมาย เรื่องส่วยต่างๆ
เนี่ย 2,000
เอา ประมาณนี้เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อแล้ว เรามาคุยกันใหม่ในหลายๆเรื่องนะอย่าเบื่อซะก่อนนะฮะอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ให้ด้วยกดติดตามให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะ แล้วก็คอมเมนต์มาด้วย เพื่อให้วิดีโอนี้มัน สามารถเดินต่อไปแล้วก็เปิดโลกทัศน์ให้ คนอื่นๆได้รับรู้ได้เห็น วิสัยทัศน์ของ รัฐบาล แล้วก็ได้ให้เพื่อนๆนะ ได้รู้สึกตัวว่า ชีวิตเราเนี่ยมันก็เกี่ยวกับการเมืองเนาะ ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองชีวิตเราก็ไม่เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเพราะอันนี้คือการเป็นอยู่ต่างๆในเรื่องสินค้าก็ตามเรื่อง
สวัสดิการ
ใช้จ่ายก็โดยราคาสินค้าก็ตามเรื่องคุณภาพชีวิตก็ตาม
สวัสดิการ เกี่ยวข้องหมด
เอา ขอให้เป็นวันดีๆ ก็ มีโชคมีลาภ แล้วก็เดินทางคนที่เดินทางอยู่ก็ขอให้เดินทางปลอดภัย ให้มีเงินเข้ามือ มากๆในเร็ววัน นะ ให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น นะในเร็ววัน วันนี้ขออนุญาตสวัสดีครับ
อร่อย